โรงเรียนวัดนาคปรก กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนทางไกล และการวัดประเมินผลนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยนำสภาพปัญหาที่พบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือ นักเรียนมีข้อจำกัดในการเรียนตามเวลาของตารางเรียนในแต่ละวัน ไม่มีความพร้อมในการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผู้ปกครองไม่มีเวลากำกับติดตามนักเรียนตามเวลาเรียนที่กำหนดไว้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนจึงได้กำหนดวิธีการจัดการเรียนในรูปแบบการสอนวิถีใหม่ตามอัธยาศัย โดยเน้นการปรับเปลี่ยนวิธีการให้สอดคล้องกับความพร้อมและความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครองและผู้สอน ทุกห้องเรียนจัดตั้งไลน์กรุ๊ปเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครอง ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้จากที่บ้าน ตามศักยภาพและความพร้อมของแต่ละบุคคล ตามรูปแบบการจัดการเรียนการสอน สาม ที โมเดล ดังนี้ T Time เวลาของนักเรียนและผู้ปกครอง สามารถปฏิบัติกิจกรรมการเรียนประจำวันได้ตลอดทั้งวัน ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ตามความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครอง T Type รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ตามความเหมาะสมกับบริบทของนักเรียนใน สาม รูปแบบ คือ ออนไลน์ สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมในด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ใช้ในการเรียน สามารถออนไลน์ได้ตลอดเวลา ครูจัดการเรียนการสอนในรูปแบบไลฟ์สตรีมมิ่ง ผ่านแพลตฟอร์ม ไลน์ Meeting และ ไลน์ Call มีครูเป็นผู้จัดประสบการณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน On Demand สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมในด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่มีข้อจำกัดในเรื่องเวลาเรียน นักเรียนไม่สามารถออนไลน์ได้ตลอดเวลา ครูแจกตารางเรียน ใบงาน ใบกิจกรรม ให้นักเรียนเป็นรายสัปดาห์ ส่งสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ลงในกลุ่มไลน์ของชั้นเรียน นักเรียนสามารถเข้ามาดูสื่อ และเรียนรู้ได้ในช่วงเวลาที่พร้อม สามารถดูซ้ำหรือดูย้อนหลังได้ ทำใบงานหรือใบกิจกรรม ส่งรูปผลงานผ่านทางไลน์ให้ครูประจำชั้น และเก็บชิ้นงานไว้ส่งตามนัดหมายในสัปดาห์ต่อไป On Hand ในกรณีที่นักเรียนไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ต ครูแจกตารางเรียน ใบงาน ใบกิจกรรม แบบฝึกหัด หนังสือเรียน ใบความรู้ ให้นักเรียนเป็นรายสัปดาห์ ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนด้วยตนเองตามตารางเรียน โดยศึกษาจากหนังสือ ใบความรู้ แล้วทำแบบฝึกหัด ใบงาน ตามที่ได้รับมอบหมาย โดยมีผู้ปกครองกำกับดูแล ครูกำกับติดตามการเรียนของนักเรียนผ่านทางโทรศัพท์ เพื่อให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่อง T เทคนิค เทคนิควิธีการสอนของครู จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการพัฒนาเนื้อหาและกิจกรรม ปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของรายวิชา ระดับชั้น และตามความพร้อมของนักเรียน ได้แก่ กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Knowledge Sharing การสอนแบบบูรณาการทักษะชีวิต และการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะความรู้ การจัดการเรียนรู้วิถีใหม่ด้วย สาม ที ผู้เรียนได้เรียนรู้อยู่ที่บ้านอย่างปลอดภัย และเต็มศักยภาพ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน สอดคล้องกับความต้องการของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีความยืดหยุ่น เทคนิควิธีการสอนและสื่อเหมาะสมกับนักเรียนตามช่วงวัย ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของบุตรหลาน ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พื้นที่การเรียนรู้จากโรงเรียนสู่บ้าน นักเรียนจะไม่เสียโอกาสการเรียนรู้ เปรียบเสมือนห้องเรียนใหม่ ด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา